เนื่องจากว่ามันไม่หวานเลยเหมือนเขาไม่ใส่น้ำตาลลงไปใน คือมันไม่หวานเลยอะไม่ใส่น้ำตาลแน่นอนอะเออ ให้พูดแบบไหน แบบนี้ใช่ป่ะ ตัดเล็บไปแล้วแล้วพอดีว่า ฉันแปรงฟันไปแล้วฉันไม่อยากแปรงซ้ำไง ถึงแปรงซ้ำก็แปรงไม่จำเป็นต้องแปรงซ้ำอะ แต่แค่ว่า ฉันล้างหน้ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะอาด ฉันก็เลยต้องเช็ดอันนี้ซ้ำ อืมทำความสะอาดผิวหน้าด้วยมะนาวใหม่ แล้วก็เหมือนกัด กัดผิวหน้าให้มันขาวขึ้นอะไรประมาณเนี้ย <laughs> อ๋อ อืม เดี๋ยวนี้ฉันดูอะไรแบบว่า เพจอะนะ ชอบทำเพจอะไรแบบแปลกๆออกมาอะไรประมาณเนี้ย แล้วฉันก็เหมือนกับว่าน้ำฉันหมดแหละ ฉันก็เลยเหมือนกับว่า ไม่แชร์หรอกเพราะว่า มันไม่ดี ประมาณนั้นแหละ แชร์ไม่สมควรแชร์อะไรแบบนี้ออกมา บ่งบอกความเป็นตัวเองอะจะบอกความเป็นตัวเองออกมาอะไรแบบนี้ทั้งที่ เราก็ชอบเสือกเรื่องชาวบ้านด้วยไง <laughs> ไม่ใช่ชอบเสือกเรื่องชาวบ้าน ไม่ชอบพูดไม่แบบไม่วุ่นวายอะเข้าใจว่าไม่ใช่ว่าเอะอะแล้วเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับชาวบ้านนะไม่ใช่ อุ้ย ขอโทษที พอดีว่าฉันจะหาซุป super accent ของฉัน เดี๋ยวฉันร้องเพลงให้ฟัง <laughs> ขอให้ความรักดีกว่าที่ฝัน ขอให้คนนั้นดีกว่าฉันทุกอย่างขอให้ความรักเขารักเธอไม่มีจืดจางมีเขาเคียงข้าง <laughs> แม่งร้องเพลงผวนแล้วงง <laughs> ขอให้คนนั้นดีกว่าฉันทุกอย่าง มันไม่ใช่เพลงกูดิ เอาไม่ใช่ฉันไม่ใช่คนที่ไหนแบบนั้น อันนี้ใหม่ไหมคืนนี้ <laughs> คือแบบว่าฉันเปิดก็ได้วะเพลงคำยินดี คำยินดีแล้วแบบฉันไปฟังเนื้อร้องที่เด็กมันเอามา เหมือนกับว่า เด็กอะมันอัดวิดีโอเด็กมันยังเป็นเด็กอยู่ แล้วมันก็อัดวิดีโอผวนเพลงนะขอให้ความรักมีแต่ความชิบหาย <laughs> เพราะว่านั่นแหละแล้วทีก็เออวันดีว่ะไม่ตอแหลนะจริงๆต้องเป็นอย่างนั้น <laughs> เออประมาณเนี้ย
ที่ดี คนที่ควรคู่รักของเธอ คนที่เข้ากันมากกว่า มีเขาเคียงข้างไม่มีความทุกข์ใจ ขอให้ความรักดียิ่งกว่าที่ฝัน ไม่มีเปลี่ยนผันรักกันหมดหัวใจ
เพลงนี้มันก็น่าจะหยุดเพราะว่าเพลงมัน มีลิขสิทธิ์ <laughs> ก็แค่เนี้ย ขอให้ความรักดียิ่งกว่าที่ฝัน ขอให้คนนั้นดีกว่าฉันทุกอย่าง อย่าปลูกฝังเรื่องเงินลงไปในสมองกูดิ กูโตมากับความรู้สึก แม่กูไม่รักกูเนี่ย <laughs> ขอให้ความรัก ฉันจะไม่ฟังอีกเลยไง ทีนี้พอ พอ พอขอบอกนะ พอฉันมีอภิญญาใช่ปะ ฉันถูกสอนให้รู้จักแบบทำความสะอาด ทำนู่นทำนี่เหมือนรู้จักความทรมานอะ ฉันก็เลยเหมือนว่า รู้ว่าพ่อแม่ฉันลำบาก ฉันไม่สมควรจะพูดเรื่องเงิน หมายถึงว่าน่าจะไม่พูดจะดี แต่ถ้าพูดได้ก็ดี <laughs> หมายถึงอย่างนั้น เข้าใจปะ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าแหม อยากกิน เดี๋ยวก็ว่างๆก็ไปนั่งดูมิสเตอร์ฮอสเลีย <laughs> แต่เดี๋ยวนี้มิสเตอร์ฮอสเลียก็คือไอ้ฉันอะนะ ไม่ได้ห่วงอะไร แต่ประเด็นมันมีอยู่ว่า คนจะทำกับข้าวขายเนี่ยมันเหมือนกับว่า ไม่เหมือนกันหรอก ทุกร้านอะไม่เหมือนเราทำไง เออ เราวิธีดูใช่ปะ โอ้ย แล้วถ้าสมมติว่าฉันไปดูอีนี่มา อีนี่แม่งสะอาดสะอาด อุ๊ย เป็นไอเดียที่ดี <laughs> หมายถึงว่า น่าจะเอามาปรับปรุงร้าน แล้วก็ฉันก็คิดว่าแต่วิธีทำมันแตกต่างกันไงที่คนที่ขายอ่ะเขาจะไม่แต่งหน้าใช่ปะ เกี่ยวว่าแต่งหน้า ถ้าแต่งหน้านะ แต่งหน้านี่ก็ยังไม่มากนะ ฉัน ฉันคิดแบบนั้น เพราะว่าด้วยความที่ว่าละอองน้ำมันมันกระเด็นเราต้องอาบน้ำอ่ะ ใส่เอี๊ยม ใส่เอี๊ยม ต้องใส่เอี๊ยม ผ้าปิดปากนี่คือว่าถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ผ้าปิดปากด้วยนะ ถือว่ามาเข้าขั้นแล้ว ถ้าผ้าปิดปากแต่ต้องดูว่าไอตอนทำของไม่ต้องใส่ผ้าปิดปาก แต่พอมาขายปั๊บใส่ผ้าปิดปาก เอ๊ะมึงยังไง มันลงไปแล้วหรือเปล่า <laughs> แต่จริงๆก็ไม่ต้องสาขนาดนั้นก็ได้ แต่ แต่ล้างมือกับช้อนกลางอะไรแบบเนี้ย